ที่มีปัญหาเรื่อง SLE เหมือนที่แม่ท็อปเป็นข้อบวมหรือว่าเป็นรูมาตอยด์สะเก็ดเงินภูมิแพ้แพ้ภูมิเนื้อร้ายไตเสื่อมหรือว่าเป็นโรคไตแม่ท็อปเป็นไตระยะสุดท้ายแล้วตัวน้ำเอนไซม์ผักสดตัวนี้เป็นผักออร์แกนิกปลูกที่เขาค้อเพชรบูรณ์บ้านเรานั่นเองเป็นผักที่มาจากผักสดๆที่คัดออกมาแล้วไม่มีสารปรุงแต่งเลยแล้วไม่ได้จดเป็นอาหารเสริมนะครับตัวนี้จดเป็นเครื่องดื่มกินได้ไม่จำกัดกินได้ทั้งวันกินกี่แก้วก็ได้แต่เรากินวันละกี่แก้วแม่
2 แก้ว
บางคนเนี่ยถ้าร่างกายอักเสบใช้งานหนักๆเรากินวันละ3แก้วก็ได้อย่างแม่ท็อปจะกินช่วงก่อนนอนประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วกินไปทำไมมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ถ้าเราไม่กินมันจะเจ็บไงลูกตื่นขึ้นมาตอนนี้พอตื่นขึ้นมามันจะไม่บวมแล้วก็ไม่เจ็บไง
ไตเคยต่ำสุดไปที่เท่าไหร่
11
แล้วตอนนี้สูงสุดขึ้นไปที่เท่าไหร่แล้ว
30 36
36ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องโรคไตนะครับโพแทสเซียมท็อปให้ดูนะโพแทสเซียมของตัวนี้1ซองเนี่ยได้โพแทสเซียมประมาณ75มิลลิกรัม75มิลลิกรัมเหมือนเรากินชมพู่เกือบผลหนึ่งนะยังไม่ถึงผลหนึ่งเลยฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคไตเนี่ยก็กินได้สำหรับคนที่โพแทสเซียมไม่เกิน5แต่ถ้าใครเกินแล้วเดี๋ยวเรามาปรับอาหารให้ของเสียในเลือดเนี่ยมันต่ำๆไว้ก่อนเพราะว่าท็อปจะมีไลฟ์สดให้ความรู้เป็นประจำเลยแล้วก็จะมีเมนูอาหารประมาณ60เมนูให้เพื่อนๆไปดูสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องโรคไตโรค NCDs ต่างๆภูมิแพ้แพ้ภูมิเนื้อร้ายต่างๆฉะนั้นไอ้ผักตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง1มันจะมีใบบัวบกช่วยเรื่องของคนที่ช้ำในร้อนในคนที่มีปัญหาเรื่องอัลไซเมอร์พูดง่ายๆว่าถ้ามีปัญหาเรื่องความจำไม่ค่อยดีเนี่ยเขาจะกินน้ำใบบัวบกกันแล้วก็จะมีใบหม่อนแล้วก็ตัวหญ้าหวานเนี่ยจะดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานไขมันในเส้นเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูงใบเตยหอมกับใบตำลึงหวานเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่เป็น SLE ร่างกายอักเสบภายในคนที่มีปัญหาเรื่องรูมาตอยด์สะเก็ดเงินปวดข้อปวดตามต่างๆในร่างกายเราคือไอตัวน้ำผักเนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยสำหรับสิ่งที่เรามองเห็นจากด้านนอกแต่มันจะช่วยจากภายในสู่ภายนอกดีท็อกล้างพิษร่างกายต่างๆของเราเราจะเน้นที่สุดคือเอนไซม์จากผักสดต้องได้จากผักสดๆเท่านั้นลำไส้ช่วงต้นเราเนี่ยเราจะดูดเอนไซม์ได้ดีเอนไซม์จะมาช่วยการอักเสบหรือดูแลระบบภายในร่างกายเราที่เราเนี่ยมองไม่เห็นใบต่อมาเนี่ยคือใบย่านางมันจะดูแลเรื่องของคนที่ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงคนที่เป็นภูมิแพ้แพ้ภูมิเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือว่าเซลล์ที่มันจะต้องฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เข้ามาในร่างกายเราเนี่ยฉะนั้นถ้าเม็ดเลือดขาวใครไม่แข็งแรงอ่อนแอต่างๆตัวนี้จะเข้าไปเหมือนติดอาวุธให้กับเซลล์เม็ดเลือดขาวในการกำจัดเชื้อโรคต่างๆมันเลยทำให้เราเนี่ยไม่ป่วยง่ายไม่ติดเชื้อง่ายและใบสุดท้ายนะครับก็คือตัวต้นอ่อนข้าวสาลีเนาะตัวนี้มันหอมอร่อยเราใส่เข้าไปแล้วรสชาติมันกินง่ายอร่อยด้วยตัวหวานน้อยแม่ผมจะชอบมากที่สุดถ้าใครจะสั่งซื้อคิดไม่ออกเอาตัวหวานน้อยไปกินกินง่ายอร่อยแทบไม่หวานเลยแต่หวานเนี่ยมันเกิดจากหญ้าหวานธรรมชาติเราไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้วเพราะน้ำตาลเนี่ยมันคือตัวพิษร้ายที่ทำลายร่างกายให้เกิดการอักเสบใช่ไหมครับตัวต้นอ่อนข้าวสาลีนะร่างกายอักเสบแค่ไหนเขาเนี่ยจะไปดูแลเรื่องภาวะการอักเสบโดยเฉพาะเลยหลายๆคนเนี่ยเป็นเยอะดื่มเยอะใช้ร่างกายหนักนะบางคนเนี่ยไตอักเสบเพราะภาวะแทรกซ้อนถูกไหมบางคนเป็นเบาหวานลงไตความดันลงไตแม่ท็อปเนี่ย SLE ลงไตฉะนั้นวิธีการกินนะครับให้ชงน้ำเย็นๆเลยเนาะน้ำไม่ต้องซีเรียส250 300 400 ซีซีใส่ชงดื่มทั้งวันได้เลยตัวต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยมันจะดูแลเรื่องภาวะการอักเสบหัวจดเท้าเราเลยเราไม่จำเป็นต้องป่วยแล้วเราค่อยกินไอตัวนี้นะคนทั่วไปกินได้ดีมากเพราะเรารู้อยู่แล้วน้ำผักเนี่ยเราปั่นกินทุกวันได้ยิ่งดี